สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค วันนี้ก็มาดูนะครับผมเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะเป็นสูตรเลขวิ่งนะครับผมตัวเดียวนะ สูตรนี้มีสถิติอยู่ที่นะครับผม อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามงวดนะครับผมงวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่นะ ก็ดูไว้เป็นข้อมูลนะครับผมให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านได้นำไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณานะครับผม ดูด้วยตัวของท่านเองนะครับ <coughs> มาดูวิธีการและก็การคำนวณสำหรับสูตรนี้นะครับ ใช้หลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบบนนะครับสองครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะครับแล้วก็เป็นหลักสิบเลขท้ายนะครับผม ครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งเป็นหลักสิบบนนะครับสองบวกสองได้เท่ากับสี่ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเจ็ดบวกกันสามครั้งได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับได้หนึ่ง <coughs> จากนั้นก็บวกรวมแต้มกันนะครับได้เท่ากับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบนะครับเอาแต่หลักหน่วยเลขศูนย์ตัวเดียว รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสี่ศูนย์สามนะครับสี่ศูนย์ สามเป็นงวดที่หนึ่ง วิ่งตัวเดียวเลขศูนย์นะครับเข้าไปที่หลักสิบบนนะครับถูกเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อมางวดที่สองนะครับ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้านะครับห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับแปดนะครับได้แปด สามตัวบนนะครับเป็นเก้า สามและก็แปดนะครับเป็นงวดที่สอง วิ่งตัวเดียวเลขแปดนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่สอง อ่ะเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะครับผม อ่ะ งวดที่สามนะครับสามบวกสามเท่ากับหกนะครับสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด งวดที่สามได้เท่ากับห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะครับสิบสี่บวกหกได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับ สามสิบหกนะครับเอาแต่หลักหน่วยตัวเดียวเลขหก สามตัวบนออกสี่ สี่ หกนะครับสี่ สี่ หก เป็นงวดที่สาม วิ่งตัวเดียวเลขหก เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สาม ต่อมางวดที่สี่นะครับสี่บวกสี่เท่ากับแปดนะครับหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกสามได้สิบแปด สิบแปดบวกศูนย์ได้สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับเอา หลักหน่วยตัวเดียวเลขห้า สามตัวบนออกศูนย์เก้าห้า เป็นงวดที่สี่ วิ่งตัวเดียวเลขห้านะครับเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะถูกเป็นงวดที่ห้า ต่อมางวดที่หกนะครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดนะครับหนึ่งบวกกันสามครั้งได้เท่ากับสาม หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกสามนะครับเก้าบวกสามได้สิบสอง สิบสองบวกหกได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับออกห้าหกเจ็ด ห้า หก และก็เจ็ดเป็นงวดที่ห้านะครับ วิ่งตัวเดียวเลขห้า วันนี้เข้ามาอยู่ที่หลักร้อยบนนะครับผมถูกเป็นงวดที่ห้า ต่อมางวดที่หก หกบวกหกได้สิบสองนะครับสองบวกกันสามครั้งนะครับได้หก หนึ่งบวกหกเท่ากับ อ่าหนึ่งบวกห้านะครับผมโทษทีหนึ่งบวกห้าได้เท่ากับหก หกบวกสองได้เท่ากับแปดนะครับแปดบวกหกได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนเก้าหกเจ็ด วิ่งตัวเดียวเลขเก้าเข้าไปที่หลักร้อยบนนะครับผมถูกเป็นงวดที่หกนะ ต่อมางวดที่เจ็ดนะครับหกบวกหกได้สิบสอง ห้าบวกกันสามครั้งได้สิบห้าได้ห้านะครับ หกบวกเก้าได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสองได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบห้า สามตัวบนสองห้าแปดนะครับ เป็นงวดที่เจ็ด วิ่งตัวเดียวเลขห้าเข้าไปที่หลักสิบบนถูกเป็นงวดที่เจ็ด ต่อมาเป็นงวดที่แปดนะครับห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะครับสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบ สิบบวกเก้าได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบหก สามตัวบนออกสองแปดหก อ่าเป็นงวดที่แปด วิ่งตัวเดียวเลขหก เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่แปด ต่อมางวดที่เก้านะครับแปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสองบวกกันสามครั้งได้หก สามบวกสองได้เท่ากับห้านะครับห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบสาม ได้วิ่งตัวเดียวเลขสาม สามตัวบนนะครับออกสามเก้าหนึ่ง เป็นงวดที่เก้า วิ่งตัวเดียวเลขสามนะครับเข้าไปที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่เก้า ต่อมางวดที่สิบนะครับ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับแปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับได้สี่ เก้าบวกสามได้เท่ากับสิบสองนะครับสิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ได้ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับ ได้หนึ่ง สามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง เป็นงวดที่สิบ วิ่งตัวเดียวเลขหนึ่งเข้าไปที่หลักสิบและก็หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สิบ ต่อมาเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับหกอ่าตัวทีสี่บวกกันสามครั้งได้สิบสองนะครับได้สอง ห้าบวกแปดได้สิบสามนะครับสิบสามบวกสองได้สิบห้า สิบห้าบวกสองได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับได้เจ็ดตัวเดียว สามตัวบนนะครับออกเก้า เก้า เจ็ด เป็นงวดที่สิบเอ็ด วิ่งตัวเดียวเลขเจ็ด เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สิบเอ็ด ต่อมาเป็นงวดที่สิบสองนะครับเก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปดนะครับเอาแต่หลักหน่วยเลขแปด เจ็ดบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเอ็ดเอาแต่หลักหน่วยตัวเดียวเลขหนึ่ง เก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปดนะครับสิบแปดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบแปด ได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนศูนย์แปดสาม เป็นงวดที่สิบสอง วิ่งตัวเดียวเลขแปดเข้าไปที่หลักสิบบนนะครับถูกเป็นงวดที่สิบสอง ทีนี้มาดูงวดที่สิบสามนะครับแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกนะครับเอาแต่หลักหน่วยเลขหก สามบวกกันสามครั้งได้เก้านะครับ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกหกได้เท่ากับสิบ สิบบวกเก้าได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับ ได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขแปด สามตัวบนออกแปดเก้าสามนะครับ แปดเก้าสามเป็นงวดที่สิบสามนั่นเองนะครับ วิ่งตัวเดียวเลขแปดเข้าไปที่หลักร้อยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สิบสาม ทีนี้มาดูงวดปัจจุบันนะครับที่จะมาถึงกันนะสิบหกตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนผลจะออกมานะครับตรงกับการคำนวณหรือไม่นะครับก็ไม่มีใครทราบได้เนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก็ โปรดจงเข้าใจนะครับผมการคำนวณตัวเลขนั้นเป็นความนะครับผม ความน่าจะเป็นนะครับในการบวกกันของตัวเลขในทางคณิตศาสตร์เท่านั้นเนาะก็ไม่มีผลนะครับต่อการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่จะมาถึงนี้แต่อย่างใดนะครับ ถ้าถูกใจก็แค่นำไปใช้งานนะครับไม่ถูกใจก็มองข้ามผ่านไปข้อมูลแล้วก็การคำนวณนะครับเป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขนะครับผมให้ตรงนะกับผลการออกรางวัลย้อนหลังในในงวดที่ผ่านมานะส่วนงวดปัจจุบันที่จะมาถึงนี้ผลจะไปตรงหรือไม่ยังไงนะครับผมสุดท้ายก็อยู่ที่โชคชะตาฟ้าลิขิตนะครับว่าการหมุนรางวัลสลากกินแบ่งนั้นจะมาตรงกับตัวเลขที่เราคำนวณและก็คาดการไว้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับ อ่ามาดูนะครับผมในงวดที่จะมาถึงกันนะครับเป็นงวดที่สิบสี่นะ หลักสิบบนนะครับเก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปดนะครับเอาแต่หลักหน่วยตัวเดียวเลขแปด หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับห้าบวกกันสามครั้งได้เท่ากับสิบห้าเอาแต่หลักหน่วยตัวเดียวเลขห้าจากนั้นบวกรวมแต้มกันนะครับเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบห้านะครับ สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดคงที่นะครับได้เท่ากับสามสิบหกได้วิ่งตัวเดียวนะครับเป็นเลขหกในงวดวันที่ สิบหกนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะมาถึงนี้นะครับหวังว่าสูตรนี้จะเป็นนะครับประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ในการนะครับนำไปวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับเพื่อประกอบการซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของท่านเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอลาเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็จงใช้วิจารณญาณของท่านในการวิเคราะห์และก็ตัดสินใจนะครับด้วยตัวของท่านเอง สำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ